สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามมื้อเช้าเนาะ ยามบ่วงนะครับ ใส่บ่วงไว้เมื่อวานนี้ 10 หลัง โอ้ย อยู่คือเก่า หลังแรก ได้มาเนาะ สอง นี่หนูห่านแต่บ่อยู่ บ่โดน โอ้ มีหนูห่านแต่บ่อยู่ครับ สงสัยได้เอากับมาใส่แล้วซะนะ หนูห่านบ่วงแต่บ่ติดครับ โอ้ หลังนี้โดนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง หลังที่สาม นั่น นั่น เต้น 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 ขยก ขยกอยู่ ขยกอยู่ อื้อหือ วันงาจัง โอ้โห ลักกับยากครับ เดี๋ยว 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 ปาดหญ้าก่อน ปาดหญ้าก่อน โอ้ หญ้าก็เป็นหญ้าน้ำซ้ำนะ หญ้าแยบๆ เอาหญ้า โอ้ย หมุนปุยเบิด โอ้ย ขี้ดินแข็ง ดึงลากก็บ่ขึ้นมานะ อ้าว กัดหลัก เดี๋ยว เดี๋ยว จับหางก่อน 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 เดี๋ยว โอ้ น้ำหญ้ายมแยบ พ่อแม่พี่น้อง ปลา น้ำหญ้ายมแยบ เอายาก นี่ครับ โอ้ ตัวงามอยู่ หนึ่งแต้ม หลังที่สามโดน นี่ก็มีหนูห่านครับ แต่บ่ติดครับ หลังสุดท้าย เก็บ โอ้ย แข็งดึงยาก โอ้ย หมากะเห่า เป็นผลงาน บ่วง 10 หลังครับ แต้มเดียวครับพี่น้อง มักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อนี้ผมก็เอางัวมาเลี้ยงเนี่ยครับ คือเก่า ไปปล่อยงัวก่อนครับ สวยละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับเนาะ ผมยวน ไทบ้านโคก สวัสดีครับ